ค่ะ ไปที่อาเท่เลยนะคะ อาเท่เชิญค่ะ
ขอกราบคารวะพ่อครูสมณะทุกๆรูป ขอกราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจน คารวะ ครูทุกๆท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีใจและทุก จิตอาสาหมู่มิตรทุกๆท่านตลอดจนผู้รับเข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ ผมชื่อประพันธ์โพคำชื่อเล่นว่าเท่ ชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีลกล้าจน เป็นจิตอาสาจร อยู่ที่เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นนักศึกษา อริยปริญญาปัญญาตรีที่ใกล้และกำลังจะขอขอจบ ในปีนี้ แล้วก็เป็นนักศึกษา ของหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก หลักสูตรหกเดือน นะครับ การบ้านที่จะส่งวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแต่เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยมันมี กระบวนการและก็แนววิถีทางเนี่ยว่าทำไมตัวเองถึงที่ ใช้เวลาอัน รวดเร็วระยะสั้นแล้วในการที่จะหักดิบในการที่จะลดละเลิกกิเลสบางตัวอบายมุขบางตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระบวนการตรงนี้มันก็มีขั้นตอนของเขาในการที่ว่า ในการที่เราจะทำไงเราจะคิดแล้วที่คิดแล้วจะทำแล้วก็ทำได้ทันทีเนี่ย เมื่อ ได้ได้วิชาในการไข้ควรไต่ตองแล้วเนี่ยก็ เอามาเปรียบเทียบกับหลักวิชาการที่เราเคยเราเคยเรียนมาใน เรียนกฎหมายมาในในคณะนิติศาสตร์เนี่ยมันก็ตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเนี่ย ท่านอาจารย์เขาจะแนะนำให้รู้รู้จักวิธีว่ากระบวนการของการกระทำเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงเมื่อมาเปรียบเทียบกับหลักพุทธศาสนาเนี่ยมันก็ค่อนค่อนข้างที่จะไปในแนวทางเดียวกันก็คือว่ากระบวนการตรงนี้มันเริ่มจากการคิด แล้วก็ไต่ตอง เตรียมการ วางแผน แล้วก็ลงมือกระทำ อันนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับหลักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยไอ้ตรงคิดเนี่ยถ้าเราคิดดีเนี่ยเราคิดดีไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางโลกียะเนี่ยถ้าเราคิดเราคิดไม่ดีเนี่ยมันก็คิดอย่างคิด คิดวิตกกังวลหวั่นไหว แล้วก็ทำให้เราเกิดคิดไปต่างๆนานาเพื่อที่จะ ไม่ดี เป็นส่วนมาก แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับ คิดทางธรรมแล้วเนี่ยเราก็จะคิดเอาเอาเอาอะไรเขาเรียกว่าเอาแนวความคิดเอาคำสอนของพ่อครูเอาคำสอนของพระโพธิสัตว์เอาคำสอนของอริยสัจเอาคำสอนของสัตบุรุษเอาคำสอนของท่านอาจารย์เนี่ยมาเป็นแนวทางในการ รวบรัดในการที่จะไต่ตองและก็ตีตองว่า เราทำสิ่งนี้เราสามารถที่จะ กระชับเวลาในการคิดได้เลยว่าเออสิ่งนี้มันดีแน่ดีแน่เราตัดสินใจมันถึงมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือลงมือทำลงมือทำก็คือการที่เราลดละเลิกหรือว่าเราหักดิบตรงนั้นได้เลย ตรงนี้มันก็เป็นการที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาแต่ถ้าเราเป็นการทางโลกียะเนี่ยเราจะเสียเวลาอีกสองขั้นตอนก็คือไหนจะต้องตะเตรียมการไหนต้องวางแผนการไหนต้องมาลงมือกระทำ ไหนจะต้องนู่นนี่นั่นสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ถ้าเราคิดทางธรรมะมันมีทางสายเดียวเท่านั้นคือสำเร็จสำเร็จก็คือการพ้นทุกข์ แต่ถ้าเราคิดทางโลกแล้วเนี่ยมันไม่มีทางพ้นทุกข์มีแต่กิเลสมีแต่อัตตามีแต่ตัณหามีแต่ราคะมีแต่กามเข้ามาสู่ตัวเราทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดโดยใช้หลักธรรมะในการที่เราจะคิดมามันสามารถที่จะตัดตัด ขั้นตอนแล้วก็ลดเวลาแล้วสามารถรวบรัดตัดความเนี่ยเราสามารถที่จะหักดิบในการที่จะลดละเลิกกิเลสบางตัวหรือหลายๆตัวหรือทีละตัวทีละตัวเนี่ยได้เวลาอันฉับพลันทันด่วน นะอันนี้ก็เป็นการส่งการบ้านในเรื่องการเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทำไมถึงเปลี่ยนได้เร็วทำไมถึงเปลี่ยนหักดิบได้โดยที่ไม่ตั้งลังรออะไรเลยแต่มันก็มีกระบวนการในความคิดเหมือนกันในการที่เราตัดสินใจลงมือแล้วลงมือลงมือกระทำแล้วก็ลงมือทำทันทีมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้กิเลสตัวนั้นได้ทันทีเจริญธรรมนะครับเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เมื่อวานที่ที่ส่งการบ้านก็คือยังตกประเด็นไปในเกี่ยวกับการพึ่งพาตนเอง การพึ่งพาตนเองเนี่ย มาได้ หลักนี้ ก่อนที่จะพบแพทย์วิถีธรรมด้วยด้วยด้วยซ้ำไปแต่ในขณะที่เดินทางมาอยู่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีวิบากหมด ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยัง ลุกลุกลุ่มลุ่มดอนดอนหักเหทุเรทุลังในการที่เราใช้ชีวิตแบบทางโลกอยู่ มันก็ไม่สามารถที่จะ ให้พึ่งพาอาศัยตนเองได้แต่เราก็ต้องพึ่งพาคนอื่นในขณะที่เราพึ่งพาคนอื่นแต่เราก็ยังมีความคิดว่าทำยังไงที่เราจะทำให้เราเนี่ยได้พึ่งพาตนเองได้มากขึ้นจนกระทั่งเข้ามาสู่ แพทย์วิถีธรรมเนี่ยมันจึงทำให้เราเนี่ย ได้รู้จักวิธีการพึ่งตนเองช่วยเหลือตนเอง แล้วก็มีการที่จะทำอย่างไรให้การพึ่งตนเองเนี่ย มีประโยชน์ต่อตัวเราไม่เป็นภาระของคนอื่นและไม่ทำอยู่บนคืออะไรเขาเรียกว่าทำความดีเพื่อตนเองแต่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น มันก็ทำให้เราเนี่ยได้กระชับในการพึ่งพาตนเองได้ดีขึ้นและการพึ่งพาตนเองก็คืออยู่คนเดียวแล้วไม่มีครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาตนเองในลักษณะของการปลูกผลไม้ไอ้ปลูก สมุนไพร ทำอาหารรับประทานเองไม่ว่าจะเป็นอาหารรับประทานใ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 นระหว่างวันและก็รับประทานอาหารที่จะเอาไปที่ทำงานเราก็เตรียมการไว้เลยว่าวันนี้เราจะทานเท่าไหร่เนี่ยทานแค่นี้แล้วก็จำเจแล้วก็ทานแค่นี้ แล้วก็เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็มาถึงประเด็นในการที่ว่าในการเราพึ่งพาตนเองแล้วเนี่ยเราก็จะได้วิธีทางเนี่ยไปแนะนำคนอื่นโดยการที่ว่าเราไปแบ่งปันคนอื่น แล้วในการแบ่งปันคนอื่นนี้เราก็สามารถที่แบ่งปันได้โดยที่ว่าให้ไปแล้วแล้วก็ไม่คิดเดียวอะไรจากใครให้ได้ มันก็ทำให้เราเนี่ยยิ่งมีใจใจเบิกบานเอิบเอิบเอิบอิ่มเอิบแจ่มใสที่จะปฏิบัติในแนวแนวทางนี้ ตลอดไปเจริญธรรมสำนึกดีครับทุกๆท่าน
ผมขอยาวเท่ครับ อาเท่ผมถามอาเท่เราอยากถามมานานแล้วอาเท่ไปอเมริกาทำไมอ่ะ แรกๆเนี่ยไปอเมริกาจะไปอยู่อเมริกาไปทำอะไรอ่ะ
สามประเด็น
เออ
ประเด็นแรกเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจคืออะไร
ประเด็นที่สองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
เออ
ประเด็นที่สามนี้อันนี้สำคัญ หนีศัตรู
อืมเอออืม
หนีศัตรูนี่มันมีอยู่สองประเด็น
ครับ
เพราะประเด็นที่ถูกถูกทกยิงมาคือคือจากเพื่อนฝูงในแวดวงเดียวกันแล้วก็เพื่อนฝูงทางการเมืองแล้วก็เพื่อนฝูงที่ที่เป็นเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเองอยู่นี่ต่อไปเองไม่ฆ่าเขา เขาก็ฆ่าเอง
อืม แล้วเลยก็เลือกอเมริกานะครับ
ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตอันดับแรกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแต่เปลี่ยนทางโลกียะตอนนั้น มันก็เลยต้องไปอยู่อเมริกา
นี่ไง ที่ผมเท้าความมาให้อาเท่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิบากมันสร้างผลน่ะ จากความกลัวกังวลจากความอยากของเราเนี่ยที่มันทำลายให้เราต้องไปโดนใจคิดอย่างนั้นแล้วไปอย่างนั้นอ่ะเหมือนน้องผมอ่ะตอนนี้ก็อยู่อเมริกา จะไปขุดทอง หวังรวยเศรษฐกิจเหมือนกัน ไปตอนนี้กลับไม่ได้เลยเพราะอะไรไปครอบครองสมบัติไปเยอะ ก็ต้องไปทุกข์ทรมานกับการหาเงินไปทุกข์ทรมานกับความอยากได้ สุดท้ายก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้เพราะว่าจะกลับมาก็ลำบาก ก็จะเห็นนะครับว่า วิบากที่มันเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไม่เจอสัมมาทิฏฐิหรือเจอสัตบุรุษหรือเราเรามันต้องต้องสร้างผลให้เราเจออย่างนั้นแหละ แต่เราโชคดีที่เรามาเจอแพทย์วิถีธรรมหรือมาเจอสัตบุรุษแล้วเราก็อ่านใจเราเองออกได้นะ แล้วเรามาลดละเลิกในส่วนที่เราบกพร่องอ่ะแต่เรากล้ายอมรับด้วยนะว่าเนี่ยอาเทบอกมาสามจุดนะอาเทรู้ละอ๋อที่มันสร้างผลให้เราต้องไปอยู่ที่นู่นน่ะเพราะวิบากเราเนี่ยมันไปโดนใจเพราะเราเคยหลงเราไม่รู้นี่ว่าเราหลบไปงั้นมันก็คือความปลอดภัยความอยู่รอดนะนะ และอีกอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนชีวิตเราด้วยนะ เราคิดอย่างนั้นล่ะสร้างผลอย่างนั้นเลยเพราะเรายังไม่ กุศลยังไม่ถึงรอบอ่ะ พอเรามาถึงรอบปุ๊บจะกลับมาก็ค่อนข้างลำบากแต่ก็ใจจะกลับนะบางท่านก็กลับไม่ได้อ่ะ เห็นไหมครับเราก็ต้องกล้ารับวิบากอีกยินดีอยู่ แล้วก็ยินดีที่จะทำตัวที่อยู่ในศีล อย่างที่อาจารย์บอกแล้วอาเทได้ทำเนี่ยแหละครับ ผมว่าเนี่ยมันประเสริฐเท่าเนี้ยก็ดีมากแล้ว ผมว่าอาเทก็ยินดีในสิ่งที่เราอยู่เนี่ยแหละ แล้วยินดีในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เรียนรู้ความผิดพลาด เรียนรู้ว่ากิเลสเนี่ยเขาสร้างผลร้ายให้เราตลอดเวลานะครับ ทั้งชีวิตน่ะ ถ้าไม่เจอตรงนี้ไปเราไม่รู้ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ เท่กินเหล้าอยู่เลยนะ ผมว่านะมันจะเห็นความต่างเยอะแยะเลยอะ อย่างที่อาเต้พูดมาแต่ละเรื่องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันคือความก้าวหน้าทางจิตใจเรานะ ที่เรามีความมั่นใจและความผาสุกขึ้นตลอดเวลานะครับ เราได้เรียนรู้ตรงนี้แหละ สนุกตรงนี้แหละครับอาเต้ เอาเป็นกำลังใจให้อาเต้ครับ ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกพี่น้องอยู่ตั้งเยอะ
คือ
อยู่อเมริกาโอ้โหดู
คือคือต้อง ขอขอเสริมป้อมก็ตรงที่ว่า ในการไปอเมริกาเนี่ย อีกอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นที่สี่
ครับ อืม
คือถ้าเราอยู่อยู่เมืองไทยเนี่ย ลูกลูกชายที่ เพราะว่ามันเกิดภาวะสภาวะครอบครัวที่ครอบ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 ครัวไอครอบครัวแตกแยก
อืม
แล้วก็ภรรยาเราเนี่ยคืออดีตแม่บ้านเนี่ยเขาขอหย่าขอหย่าโอเค ถ้าตอนนั้นเขาไม่ขอหย่าเราเราก็ คงไม่ได้ไปอเมริกา นะนั่นเป็นประเด็นเสริมอีกประเด็นหนึ่งที่ที่มันจะต้องไปอเมริกาก็คือถ้าเรายังอยู่เมืองไทยเนี่ยลูกลูกลูกเราสองคนเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยไม่ไม่จบมหาวิทยาลัยแน่นอนเพราะว่ามีไม่ใครส่งเขาเองเขาก็แยกตัวออกออกครอบครัวไปเขาก็ไม่รับภาระอะไรเขาก็ทิ้งลูกให้เราดูแล
อืม
แล้วลูกอยู่ในระหว่างการคาราคาซังจะจบไม่จบเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรามีเรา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 เห็นอนาคตของลูกเราแล้วไม่จบแน่ฉะนั้นก็เลยบอกกับลูกบอกกับพ่อแม่ว่าอะไรไปทั้งสิ่งบอกเอาแล้วไป นะแล้วก็ไปก็นี่แหละก็เป็นอีกอีกปัญหาหนึ่งที่มาทำงานแล้วส่งเงินไปให้ลูกชายจนจบเราก็หมดภาระแล้วแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ประเด็นตรงที่ประเด็นตรงที่ว่าที่ป้อมบอกว่าเออไปอยู่อเมริกาแล้วไปไปนั่นนะจริงๆโดยโดยสภาวะตัวเองแล้วเนี่ยนะ ตอนนั้นที่ออกไปจากเมืองไทยเนี่ย มีเพียงแค่กระเป๋าใบเดียว รองเท้าอีกสองคู่ ที่จะไปใส่ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีสมบัติอะไรเลยแต่อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยบ้านหลังหนึ่งก็เก็บเก็บสมบัติไม่ไหวก็วันนั้นก็ที่กราบเรียนอาจารย์ไงว่ามันมาถึงตรงนี้แหละมันมาถึงจุดตรงนี้ว่าตอนนี้กำลังเรียบเรียงว่าเรียบเรียงว่าเอ้ยของอันไหนที่เราจะไปใช้ส่วนตัวดีซะอีกที่เรามาอยู่แพทย์วิถีธรรมเนี่ยมันทำให้เราขจัดขจัดกิเลสขจัดมารขจัดภาระทุกสิ่งอย่างเนี่ยออกตัวให้หมดเหลือแต่เสื้อผ้าที่เฉพาะใส่เฉพาะใส่ตามฤดูเสื้อเสื้อผ้าเฉพาะใส่ของแพทย์วิถีธรรมแค่นี้ก็เกินพอละฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็คิดว่าจะบริจาคให้หมด
อืมอ่ะดีครับอาเต้ครับผม
บริจาคให้หมดเลย
ผมเอาสั้นๆอย่างนี้แล้วกันที่ผมเท้าความแบบนี้ก็จะได้เห็นไงครับว่าการมีชีวิตคู่ก็เกิดจากความอยากของเราอะนะ ทุกอย่างมันเกิดจากกิเลสที่อยากไปทั้งหมดอ่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยแล้วเราเจออย่างเงี้ยเราก็โชคดีแล้วเราได้มาเรียนรู้ของชีวิตของแต่ละท่านนะนะครับแม้กระทั่งตัวเท่ตัวผมด้วยเหมือนกัน เราก็จะมีวิบากที่เราเกิดจากความอยากเราน่ะ เราก็สร้างผลเราต้องรับวิบากแบบนั้นต้องกระเด็นไปเพื่อลูกเราไม่มีเราก็ไม่ต้องไปเนาะ อ่ะก็เรียนรู้กันร่วมกันอย่างเงี้ยอาเท่เป็นกำลังใจให้อาเท่ครับได้มีท่านอื่นต่อไป
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คิดอย่างเดียวอะเพราะว่าคิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะทั้งทั้งที่ว่าก่อนนี้แต่โคแป้ถีธรรมก็คือการที่เรามาอยู่อเมริกาเนี่ย
ครับ
เรามาใช้วิบาก วิบากตรงนั้นวิบากเนี่ยวิบากตรงนั้นมันยังอยู่ในระหว่างวิบากของโลกียะก็คือเรามาใช้วิบากที่เราเคยทำกับคนอื่นไว้
อืม
เราเคยสร้างผลกรรมสร้าง วีรกรรมที่ไม่ดีให้คนอื่นไว้ แม้แต่กระทั่งอะไรรู้ไหมเรียนเรียนทุกๆท่านวิบากลายที่เราเคยว่าคดีจนกระทั่งลูกความฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้าคุกอะ ไม่เชื่อเลยก็ต้องเชื่อว่าอยู่วันดีคือดีเนี่ยเราถูกตำรวจตามมาเนี่ยทั้งทั้งที่เราขับรถดีๆตำรวจก็ยังหาว่าเราเนี่ยขับรถไม่ตรงทางก็ stop เรา stop เอาเราเข้าคุก ไปนอนใส่เสื้อชุดสีส้มอะป้อมเคยเห็นไหมที่ในหนังอะในหนังเขาจะเห็นว่านักโทษเขาจะใส่สีใส่ใส่ใส่สีใส่สีส้มแล้วส่งเข้าเข้าคุกอะแต่ยังดีกว่ามันเป็นคุกเบื้องต้นที่คุกมันอยู่ใต้ถุนศาล ที่รอการที่รอการจะขึ้นขึ้นศาลที่จะรอผ่อนผันคดีหรือว่าจะดำเนินคดีต่อไปบังเอิญว่าเราไม่มีเราไม่มีความผิดอะไร หนึ่งเราไม่มีความผิดอะไรสองเราอยู่ตอนนั้นเราอยู่ในช่วงระยะที่เป็นอ่าเป็นไอ อะไรเขาถือ green card แล้ว สามเรามีไอ้ driver license คือบัตรประจำตัวประชาชนด้วยอยู่ในตัวเขาก็เลยให้เราแค่อยู่ทุกชั่วคราวและขอประกันตัวไปดำเนินคดี วิบากร้ายตรงนั้นน่ะมาทำให้ไปนอนก่ายหน้าผากในคุกหนึ่งคืนว่า นี่คงเป็นวิบากร้ายที่เราเคยเอาคนเข้าคุก เราจึงต้องมานอนคุกอย่างนี้ มันก็ปอกไปแล้ววิบากร้ายตัวอื่นๆเนี่ยมันก็เข้ามาไล่ล่าตอนตอนเราแม้แต่เดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนนี้ยังทำใจไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ทำใจได้ว่ามันจะมาอีกกี่ตัวก็ขอให้ทยอยทยอยมาแล้วกันขอผ่อนผันชำระหนี้อย่ามาทีละหลายๆตัวขอมาทีละตัวทีละตัวยินยอมยินยอมพร้อมใจน้อมรับรับโทษรับโอโหสิรับรับโทษรับกรรมทุกทีทุกวิถีทางมันจะได้ทำให้เราเนี่ยสดชื่นแจ่มใสขึ้นในการรับวิบากร้ายแต่ละตัวที่จะเข้ามาในชีวิต
ดีแล้วครับอาเท่เป็นกำลังใจก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ดีแล้วครับ
อนุ
ครับผม
ก็ทำต่อไปครับอาเท่รับวิบากต่อไป
ครับผม
เจอพี่หน่อยครับเจอพี่หน่อยเอาขอบคุณมากครับอาเท่
นี่แหละมาถึง
อ่า
มาถึงติดตรงนี้ว่า
อนุโมทนาค่ะอาเทศค่ะเดี๋ยวท่านต่อไปเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะยาวใช่ไหม
ยาวแล้วค่ะ
มันยาวแล้ว
<laughs> พี่โสภาท่านใดคะต่อไปค่ะ
ค่ะ